ดอกเป็นโครงสร้างที่ใช้ในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอก ที่มีวิวัฒนาการมาจากกิ่ง นอกจากนี้ส่วนประกอบต่างๆของดอกนั้น ก็มีวิวัฒนาการมาจากใบ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่เฉพาะอย่าง โดยนักพฤกษศาสตร์ได้มีการแบ่งโครงสร้างของดอกออกเป็นสี่ชั้น โดยส่วนประกอบต่างๆนั้น ก็มีการเรียงลำดับจากด้านนอกเข้าไปด้านใน ดังนี้ค่ะ หนึ่ง วงกลีบเลี้ยง หรือคาลิก เป็นวงที่อยู่ด้านนอกสุด ประกอบไปด้วยกลีบเลี้ยง หรือซีปอล แต่ดร.พู่กันขออธิบายความแตกต่างระหว่างคาลิกกับซีปอลก่อนนะคะว่าซีปอลหมายถึงกลีบเลี้ยงแต่ละกลีบ แต่ถ้าหลายๆกลีบมารวมกันเป็นวงนั้น ก็จะเรียกว่าวงกลีบเลี้ยง หรือคาลิก ซึ่งโดยทั่วไปกลีบเลี้ยงก็จะมีสีเขียวคล้ายกับใบ ทำหน้าที่ป้องกันอันตรายให้กับดอกตูม และยังมีการรองรับส่วนต่างๆของดอกเมื่อดอกบานค่ะ สอง วงกลีบดอก หรือโคโรล่า อยู่ถัดจากวงกลีบเลี้ยงเข้าไปด้านใน ประกอบด้วยกลีบดอก หรือพีทัล มักมีสีสันสวยงาม อาจมีกลิ่นหอม หรือมีต่อมน้ำหวาน หรือ nectary gland อยู่ที่บริเวณโคนของกลีบดอก โดยวงกลีบดอกนี้จะทำหน้าที่ล่อแมลง หรือสัตว์ให้เข้ามาช่วยในการถ่ายเรณู ทั้งนี้ในดอกไม้บางชนิด ที่วงกลีบเลี้ยงและวงกลีบดอกอาจมีลักษณะเหมือนกันมาก จนแยกไม่ออก เราก็จะเรียกว่า วงกลีบรวม หรือ perianth และเรียกแต่ละกลีบว่า กลีบรวม หรือ tepal ตัวอย่างดอกที่พบวงกลีบรวม เช่น จำปี พลับพลึง บัวจีน เป็นต้น สาม วงเกสรเพศผู้ หรือ แอนดรีเซียม ประกอบขึ้นจากเกสรเพศผู้ หรือสเตเมน ซึ่งอาจมีจำนวนตั้งแต่หนึ่งอัน ไปถึงจำนวนมาก โดยเกสรเพศผู้นี้แบ่งออกเป็นสองส่วนคือ อับเรณู หรือ แอนเทอร์ และก้านชูอับเรณู หรือ ฟิลาเมนต์ ทั้งนี้เกสรเพศผู้ทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์และเรณู สี่ วงเกสรเพศเมีย หรือไจนีเซียม ประกอบขึ้นจากเกสรเพศเมีย หรือพิสทิล โดยอาจมีจำนวนตั้งแต่หนึ่งอัน ไปจนถึงจำนวนมาก ซึ่งแบ่งออกเป็นสามส่วนคือ หนึ่ง รังไข่ หรือโอวารี เป็นส่วนที่อยู่ล่างสุด มักอยู่ติดกับฐานดอก มีลักษณะโป่งพองมากกว่าส่วนอื่น สอง ก้านชูเกสรเพศเมีย หรือ สไตล์ สาม ยอดเกสรเพศเมีย หรือ สติกมา อยู่บริเวณปลายสุดของเกสรเพศเมีย มักมีการสร้างสารเหนียวเหนียวเพื่อดักจับเรณู นอกจากนี้ภายในรังไข่ยังมีโครงสร้างที่เป็นก้อนกลมหรือรี มักมีขนาดเล็ก เรียกว่า ออวุล และเกสรเพศเมียนี้ทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์และห่อหุ้มออวุล โดยโครงสร้างทั้งสี่วงของดอกนี้ จะติดอยู่บนฐานดอก หรือ receptacle นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างอื่นๆที่ติดใต้ฐานดอก ได้แก่ ก้านดอก หรือ peduncle ทำหน้าที่ชูดอกให้โดดเด่น เพื่อพร้อมในการผสมพันธุ์ และการถ่ายเรณู และในดอกบางชนิดอาจมีใบประดับหรือแบรก โดยใบประดับนี้ก็มีได้หลากหลายแบบ ดังตัวอย่างเช่น ใบประดับที่ลดรูปเป็นริ้วเล็กๆ มีลักษณะคล้ายกลีบเลี้ยง แต่มีขนาดเล็กกว่า ก็จะเรียกว่า ริ้วประดับ หรือ อิพิคาลิก ซึ่งมักพบในดอกชบา ดอกผู้ระหง เป็นต้น ใบประดับที่มีลักษณะคล้ายกลีบดอก หรือเพทลอยแบล็ก เป็นใบประดับที่มีสีสันสวยงาม จนอาจเข้าใจผิดว่าคือกลีบดอก แต่หากพิจารณาให้ดีแล้ว จะพบว่าใบประดับนี้จะแตกต่างจากกลีบดอกคือ ใบประดับจะมีเส้นใบปรากฏอยู่ แต่กลีบดอกนั้นไม่มีเส้นใบ ตัวอย่างเช่น ใบประดับของเฟื่องฟ้า ใบประดับของต้นคริสต์มาส ใบประดับขนาดใหญ่รองรับช่อดอก เรียกว่า กาบหุ้มช่อดอก หรือ สเปท ตัวอย่างเช่น ดอกหน้าวัว ส่วนที่เป็นช่อดอกคือก้านสั้น กลมรีที่อยู่ตรงกลาง แต่ส่วนที่มีลักษณะคล้ายกลีบ มีสีแดง หรือสีสันต่างๆนั้น คือกาบหุ้มช่อดอก หรือใบประดับนั่นเองค่ะ การจำแนกประเภทของดอก นักพฤกษศาสตร์ได้จัดจำแนกประเภทของดอกไม้เพื่อให้ง่ายต่อการศึกษา โดยประเภทของดอกนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดจำแนก โดยมีหลากหลายเกณฑ์ ดังต่อไปนี้ การจำแนกตามองค์ประกอบของดอก การจำแนกประเภทนี้ก็จะพิจารณาว่า ดอกไม้มีองค์ประกอบครบทั้งสี่วงหรือไม่ โดยแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ดอกสมบูรณ์ หรือ complete flower เป็นดอกไม้ที่มีองค์ประกอบครบทั้งสี่วง คือ วงกลีบเลี้ยง วงกลีบดอก วงเกสรเพศผู้ วงเกสรเพศเมีย เช่น ดอกชบา ดอกตะขบ ดอกกล้วยไม้ ในที่นี้ ดอกกล้วยไม้นั้นเป็นดอกที่หลายๆคนมักเข้าใจผิด เพราะคิดว่ากลีบที่เห็นทั้งหมดนี้มีสีสันสวยงาม เป็นกลีบดอกทั้งหมด ไม่มีกลีบเลี้ยง หรืออาจคิดว่ากลีบของดอกกล้วยไม้เป็นกลีบรวม แต่แท้จริงแล้ว กลีบเลี้ยงของดอกกล้วยไม้มีสามกลีบ อยู่วงด้านนอก และกลีบดอกมีสามกลีบ อยู่วงด้านใน นอกจากนี้ วงเกสรเพศผู้ และวงเกสรเพศเมีย จะเชื่อมติดกันเป็นหลอด เรียกว่าเส้าเกสร สอง ดอกไม่สมบูรณ์ หรือ incomplete flower คือดอกไม้ที่ขาดส่วนใดส่วนหนึ่ง ทำให้องค์ประกอบไม่ครบทั้งสี่วง เช่น ดอกเฟื่องฟ้า ไม่มีกลีบดอก มีเฉพาะกลีบเลี้ยงห้ากลีบ เชื่อมติดกันเป็นหลอด และวงเกสรเพศผู้ วงเกสรเพศเมีย การจำแนกตามเพศของดอก การจำแนกประเภทนี้จะพิจารณาจากการปรากฏเพศของดอก ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง ดอกสมบูรณ์เพศ หรือ perfect flower คือดอกที่มีทั้งวงเกสรเพศผู้ และวงเกสรเพศเมีย ที่สามารถสืบพันธุ์ได้ และอยู่ในดอกเดียวกัน เช่น ชบา มะเขือ กุหลาบ สอง ดอกไม่สมบูรณ์เพศ หรือ imperfect flower คือดอกไม้ที่มีวงเกสรเพศผู้ หรือวงเกสรเพศเมียเพียงวงเดียว หรือมีทั้งสองวง แต่วงใดวงหนึ่งเป็นหมัน ไม่สามารถใช้สืบพันธุ์ได้ เช่น มะละกอ ข้าวโพด ดอกในพืชวงแตง เช่น ตำลึง ฟักทอง ทั้งนี้ หากพืชมีดอกเพศผู้และดอกเพศเมียอยู่ภายในต้นเดียวกัน ก็จะเรียกว่า monoecious plant เช่น มะพร้าว ข้าวโพด แต่หากพืชมีดอกเพศผู้และดอกเพศเมียอยู่คนละต้นกัน ก็จะเรียกว่า dioecious plant ตัวอย่างเช่น อินทผลัม ตาล เป็นต้นค่ะ การจัดจำแนกตามตำแหน่งรังไข่ เป็นการพิจารณาตำแหน่งของรังไข่ เมื่อเปรียบเทียบกับตำแหน่งของวงกลีบ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ดอกที่มีรังไข่เหนือวงกลีบ หรือ superior ovary โดยคำว่า superior แปลว่าเหนือ ovary แปลว่ารังไข่ ดังนั้น ดอกประเภทนี้จะมีรังไข่และวงเกสรเพศเมียอยู่เหนือวงอื่นๆของดอก พบได้ใน ตะขบ มะละกอ สตรอเบอรี่ มังคุด สอง ดอกที่มีรังไข่ใต้วงกลีบ หรือ inferior ovary โดยคำว่า inferior แปลว่าใต้ ดังนั้น ดอกประเภทนี้จะมีรังไข่อยู่ใต้วงอื่นๆ พบได้ใน ดอกตำลึง ฟักทอง ทับทิม ชมพู่ การจำแนกตามจำนวนดอกที่อยู่บนก้านดอก แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ดอกเดี่ยว หรือ solitary flower เป็นดอกที่มีดอกเพียงหนึ่งดอกบนก้านดอก ตัวอย่างเช่น กุหลาบบางชนิด จำปี บัว ทิวลิป สอง ดอกช่อ หรือ inflorescence เป็นดอกที่มีดอกย่อยมากกว่าหนึ่งดอก ติดอยู่บนก้านช่อดอก ทั้งนี้ดอกช่อจะแบ่งออกเป็นอีกสองกลุ่ม ตามลักษณะการเจริญของดอกย่อยคือ หนึ่ง ช่อดอกแบบช่อกระจะ หรือ ราซิโมส เป็นช่อดอกที่ดอกย่อยจะบานจากโคนช่อไปยังปลายช่อดอก ทำให้สามารถเจริญได้ยืดยาวไปเรื่อยๆ แต่ในธรรมชาติมักจะหยุดการเจริญเมื่อถึงเวลาหนึ่ง ตัวอย่างพืชที่พบเช่น กล้วยไม้ ราชพฤกษ์ มะม่วง สอง ช่อดอกแบบช่อกระจุก หรือ ไซโมส เป็นช่อดอกที่ดอกตรงกลางจะบานก่อนดอกที่อยู่ด้านข้าง จึงมีการเจริญที่จำกัด ไม่ยาวเพิ่มขึ้น ตัวอย่างพืชที่พบ เช่น มะลิ ต้อยติ่ง เข็ม อย่างไรก็ตาม ในคลิปนี้ ดร.พู่กันขอยกตัวอย่างดอกช่อที่มีลักษณะพิเศษ มาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ ซึ่งได้แก่ หนึ่ง ดอกทานตะวัน เป็นดอกไม้ที่คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิด คิดว่าดอกทานตะวันคือดอกเดี่ยว แต่แท้จริงแล้ว ดอกทานตะวันเป็นดอกช่อแบบกระจะ ที่ส่วนฐานของดอกได้มีการเชื่อมรวมกัน และได้ขยายแผ่ออกเป็นฐานดอกขนาดใหญ่ มีลักษณะคล้ายจาน เรียกว่า ฐานดอกร่วม หรือ common receptacle นอกจากนี้ ดอกทานตะวันก็จะมีดอกย่อยสองแบบคือ หนึ่ง ดอกย่อยวงด้านนอก หรือ ray flower เป็นดอกที่มีกลีบดอกขนาดใหญ่ กลีบเลี้ยงลดรูปเป็นโครงสร้างคล้ายเส้น หรือที่เรียกว่าแพปพัส เป็นดอกเพศเมีย และมักเป็นหมัน สอง ดอกย่อยวงใน หรือ disc flower เป็นดอกที่เรียงตัวอยู่ด้านใน กลีบดอกมักเชื่อมกันเป็นหลอด เป็นดอกสมบูรณ์เพศ ดังนั้นเมล็ดทานตะวันจึงเจริญมาจากดอกย่อยประเภทนี้ และดอกประเภทนี้ก็สามารถพบได้ทั่วไปในพืชวงแอสเทเรซี ซึ่งก็ได้แก่ บานชื่น ดาวกระจาย เบญจมาศ เป็นต้นค่ะ สอง ดอกมะเดื่อ เป็นดอกช่อชนิดพิเศษ ที่ฐานดอกมีการขยายขนาด เจริญขึ้นเป็นรูปถ้วย แล้วฐานดอกมีการเจริญโอบล้อมดอกย่อยที่อยู่ภายใน มีช่องเปิดเล็กๆตอนปลาย ภายในมีลักษณะเป็นโพรง มีดอกย่อยเจริญติดบนผนังด้านใน เรียกดอกช่อแบบนี้ว่า ไซโคเนียม หรือ ฟิก ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาเกี่ยวกับโครงสร้างและประเภทของดอก และเมื่อดูคลิปนี้จนจบแล้ว ดร.พู่กันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะช่วยทำให้ทุกคนเข้าใจเนื้อหาเกี่ยวกับโครงสร้างของดอกมากขึ้นนะคะ และก็อย่าลืมติดตามคลิปถัดไป ซึ่งเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการปฏิสนธิของพืชดอก วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม และขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ